สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบผมในรายการ CNTV หรือชาวนาทีวีนั่นเองนะครับ อยู่ผม OatCraft ตอนนี้ และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ HoN นะหรือ Hero of New Earth นั่นเอง วันนี้เล่นในโหมด Bed Wars นะครับ คนเดียวเลย <laughs> โอเคเลือกตัวกัน เราเล่นอะไรดีวะ สั่นเลยอ่ะมัน หนาวอ่ะ เล่นเลยมันนอนแล้วกันนะครับ โอเค เข้าสู่เกมกันเลย นะครับผมเราตอนนี้เราเข้าสู่เกมกันเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมผมนั้นมี ประกาศของทีมฝั่งนู้นกันแล้วกันนะครับ ฝั่งนู้นมีดัมเปียนะครับจีเน็กฮวาคิลลี่ อะไรเนี่ย อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะแคคแคคโคเค้กเค้กเค้กโคเค้กโทกทุย เพเบิลนะครับ แล้วก็ ฝั่งผมนะครับเฮลบอลนี้ก็มีฟาร์กเซเชอร์ อันโดมิดาแลมเพจแล้วก็ผมเลวันนอร์มันอ่านว่าเลวันนอร์หรือลาเวนอร์เนี่ย ผมอ่านเลวันนอร์ <laughs> โอ้ยผมเล่นมิดบอลนี้ต้องออกรองเท้า เพื่อจะได้วิ่ง เอ้ยศาสตร์ลืมอีกขวดหนึ่ง นกมาส่ง เอ๊ะนกอะ ทำหน้าที่หน่อยดีมากเฮ้ยช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่ผมแบบ ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เนื่องจาก1สอบ นะแล้วก็2ไม่ค่อยมีเวลา นะฮะ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะถ่ายอย่างเงี้ยแหละ แบบมันไม่มีอะไรทำจริงๆก็มานั่งถ่ายคลิปแล้วกันนะครับส่วนคลิป Minecraft นะครับรอก่อนนะครับช่วงนี้มีปัญหากับคุณฟ้องนิดหน่อยนะครับเลยทำให้ไม่ได้ถ่าย Minecraft เลยนะครับ เอาอีกควยเอ้ย เอ้ย เอา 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 เอาเฮีย กูงงเลย กูงงเลยสัตว์ มึงเข้าไปทำตัวอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยเข้าไปทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับถือว่ามันโง่ไป เฮ้ย คุยเอ้ยสัตว์คุยอะไรคุยอะไรอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว โถ่เอ้ยโง่ตามมันอีกเนี่ย ปิดนะปิดเราจะไม่ฟังความคิดเห็นใดๆทั้งนั้น เนื่องจากเราเกลียดมาก เนี่ยแล้วมันไม่มากันอ่ะดูดิดูทีมผมเนี่ยโอ้โหหัวอย่างงี้แย่แย่จริงผม เซ็งเลย สาไปให้ไม่ตามมากันเลยตัวผมก็ ตอนนี้ก็ยังคิวใครไม่ได้เลยเพราะว่ามัน damage ยังไม่แรงพอเนี่ยโอ้ยเฮียมันตันก็มีไม่ยอมวิ่งตามกูมาตอนแรกเลยเว้ย นี่ดักอะไร โอ้ยสัตว์เอ้ย โดนกูอีก นี่เพิ่มมานา เอ้ยฟักอยู่ <laughs> ฟักอยู่แล้วไงเฮ้ยฟักไอ้เหี้ยได้เว้ยเฮ้ย เย็ก เปียก โอเคออกขวดมา ยายไม่ได้แดกกูหรอกครับ โอ้ยกระตุกกระตุกมันเป็นไรวะชอบกระตุกนะฮะ อ้าว ชอบปลาโดนคีฟจริงเลย <laughs> ทีมผมก็ เฮ้ย ไอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยมันยิงมามันยิงมามันยิงมา เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ย เออเนาะก็ดีเหมือนกันเล่นคนเดียว เหี้ยเล่นคนเดียวหาคนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย เยกเล่ ตายแบบเงียบๆไอ้สัตว์เอ้ยตัวนี้แม่งโหดสัตว์อะ เหี้ย ตายแบบเงียบๆออกรองเท้านี้เลยเท้ากด เพื่อความว่องไว ความว่องไวเป็นสิ่งที่ดีนะครับ <laughs> ก็ความว่องไวเป็นสิ่งดีๆนะครับจำไว้เวลาคุณอยู่กับแฟนเอ้ยไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นสิ แหม ไม่ได้เลยนะพูดเรื่องเนี้ย โอ้ยศาสตร์แดมเปียแดมเปีย บายแล้วบาย บาย ปิ้วปิ้วไอสัตว์ควยไรควยไร ว้าโดนคิวแหลกเลยทีมกู ไอ้ตามมันไม่ทัน ควายสัตว์ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้จะตายแล้วสวนนี่ สวน สวน สวนไอ้สัตว์ double tap แคร็กแคร็กไอ้แคร็กเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไอ้สัตว์ชอบแคร็กเกมมามึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เออสัตว์ยิงไอ้ตัวตีไกลยิงไปเด้ไอ้เหี้ยแรมเพจไม่เล่นไงวะ โอ้ยปักควยเอ้ย
It ends tonight. I am being summoned. Death is only the first pain you will suffer.
นี่
Take time.
ตัดไอ้ตัดเก๋าอ่ะมึงเก๋าเหรอมึง
Stay out of my way, mortal.
เก๋าเหรอ ไอ้ ไม่ใช่ดิมันชื่อโกบ
I am the Lord of Misery.
อะไร โกบ of the Swift Blade ไม่ใช่
These things take time.
คนเรื่องเดียวกันเลยสัตว์
Take time.
เมื่อกี้กูเป็นที่อะไรวะติดตันเหรอ ทำไมมันไม่ตีกูวะ
It is better to...
ไม่ฟักเวลเยอะกว่ากูอะตอน
These things take time.
แรก กูงงเลย เฮ้ยดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ควยไอ้สัตว์ มึงเข้ามาถักควยอะไร เอาไอ้เหี้ยนี่ตันคีบโอ้โห
Obey
สัตว์ทีมกูแต่ละองค์เย็ดโด
your master.
อ้า อุ้ย
It ends
อุ้ยไอ้สัตว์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  ไอ้สัตว์
I am the king of demons.
ถอยมาถอยมาถอยมาลูกพ่อลูกพ่อถอยมาก่อน ตอนนี้ใจเย็นโอ้ยจัดเลย
These things take time.
ไม่ทัน
Pain is just the beginning. Stay out of my way.
ควยลายควยลาย ควยอะไรครับ
This bliss won't last,
ควยอะไรครับ
and its light will wane.
ควยอะไรครับ
Then darkness will reign once more.
โอ๊ยสัตว์เฉียดตูดเกือบแล้วไหมล่ะมึง
The king of demons.
I want more
Kneel when you are in my presence.
เปลี่ยนเสียงแล้วนะ
I am the Lord of Misery,
<laughs> ตอนแรกก็ใช้ เสียงปืนนะ เราก็เปลี่ยนละ
and unite.
เป๊ปมันมีบิงแล้วเหรอวะ โอ้โหไม่รู้เลยนั่นนี่
Illusion. You pain is just the beginning.
Hot fry
Better to reign in hell than serve. These things take time.
Double jab
I am the king of demons.
โหศาสตร์ครับโหศาสตร์
Stay out of my way, mortal.
Pain is just the beginning. You know me? Killing machine!
คินามิคินามิชีส
Those who suffer,
คินามิชี
suffer in ecstasy.
ส ชีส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 
These things take time.
ชีส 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 โอ้ยจ้าดา อีสัตว์เอาแล้วเอาแล้ว สัตว์ไอสัตว์ตายเลยตายเลยเหี้ยไปคุย ตอนแรกกูยังไม่รู้เลยนะว่ากูตาย <laughs> ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตายเนี่ยตอนแรกอะ
Kneel
สัตว์
when you are in my presence.
เพิ่งมา รู้ตอนที่กูกำลังคลิกเก็บรูนนี่แหละกูเลยรู้เลยว่ากูตาย
Stay out of my way, mortal.
ตอนแรกก็ไม่รู้นะพอรู้เท่านั้นแหละรู้ เลย
Those who suffer,
รู้เลย
suffer in ecstasy.
ตายห่าเลยเอาอีกเว้ย
You challenge me.
ตายซะมึงตายซะมึงตายซะมึง ไม่ให้มึงอยู่หรอกไอ้ควยสัตว์ทำกูตายไอ้นี่กูหายหมดเลย คุยอะไรคุยอะไร
Regeneration.
คุยอะไรครับคุยอะไร ว้าจ้า
Pain is just the beginning.
โอ้ยสัตว์โดนหนีอ่ะ เดี๋ยวกันแป๊บนึง
I am the
ไม่
These things take time.
คุยไอ้จัดเอ้ยแม่งบิงหนีกู
Take time.
สัตว์มี BKB แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเสือกบิงหนีอีกชิบหายเลย
Awake, arise, or
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ คุยเอ้ย เย็กเล่สัตว์แป๊บมึงอีกแล้ว ตัวดีเลยเหี้ยมึงเนี่ย ตัวปัญหาจริงๆไอ้สัตว์ เมฟ เอาอะไรดูดมาเลย
King of demons.
นี่อ่ะการที่เราจะทำตัวอย่างเงี้ยมันจะโหดเข้าใจไหม สัตว์ไปไหนละไอ้พวกควยนี่ ไอ้สัตว์แม่งตายไอ้เหี้ยโดนพิษตาย <laughs> โอ้ยคอนไปแล้วนะครับโอ้โหก็จบกันไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึง แล้วมาดูฉายากันก่อนเนี่ย ผมก็คิวเยอะสุดแล้วก็ ค่าติดต่อกัน4ตัวเยอะสุดนะฮะส่วนไอ้ฟักเนี่ยฟักยูเนี่ยมันก็ได้รับตังค์เยอะสุด โอเคเราดูแค่นี้พอนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ